สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับต้นไม้ดีๆ ต้นไม้มงคลที่น่านำมาปลูกในบ้านมากๆเลยค่ะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นั้นเด่นในเรื่องการให้โชคและการให้หวยเลยนะคะ นั่นก็คือต้นเศรษฐีวินสันค่ะ นอกจากจะให้ความร่มรื่นและความร่มเย็นแล้วนะคะ ยังผูกพันกับความเชื่อของคนไทยมาช้านาน ซึ่งก็ไม่พ้นเรื่องโชคลาภนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ให้ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ โชคลาภและความอาถรรพ์ค่ะ นั่นก็คือเชื่อว่ามีวิญญาณสิงสู่อยู่ในต้นไม้คล้ายๆกับต้นตะเคียนนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยงดูดีๆนะคะ ท่านจะช่วยเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์ ช่วยเสริมพลังฮวงจุ้ยสถานที่ได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าเจอมากับตัวเองแล้วค่ะ คือท่านให้เป็นตัวเลขอยู่บนต้นไม้เลยค่ะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคค่ะ จริงๆนะคะ ค่ะ ก็ต้นนี้แหละค่ะ ที่ว่าเคย เคยให้ตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะ และก็ผูกผ้าสามสีให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ จริงๆนะคะ ให้ตัวเลขชัดมากเลย คือจะให้ตรง ตรงก้านนี้เลยค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่โชคลาภของแต่ละคนนะคะ บางท่านอาจจะเห็นที่ใบ เห็นตัวเลขที่ใบหรือว่าเห็นที่อื่น แล้วแต่ของแต่ละคนค่ะ ค่ะ ก็จะแนะนำวิธีการขอโชคลาภให้ด้วยนะคะ ค่ะ ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเมษาหรือพฤษภานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นเศรษฐีวินสันนั้นออกดอกค่ะ เพราะว่าออกดอกปีละครั้งอะค่ะ เราก็มาสำรวจเลยนะคะว่าต้นเศรษฐีวินสันของเราเนี่ย ต้น ต้นโตเต็มที่หรือยัง แล้วก็ให้นับใบด้วยนะคะ นับใบเนี่ยค่ะ ว่าครบ มีครบเก้าใบไหม แล้วก็ให้มีดอกหนึ่งถึงสามดอก ถ้าค่ะ ถ้าครบตามนี้นะคะ ก็ทำการขอโชคลาภได้นะคะค่ะ ก็ก่อนวันหวยออก หนึ่งถึงสาม วันนะคะ ช่วงเย็นๆ เวลาเย็นๆนะคะ ให้เราจุดธูปเก้าดอก ไหว้นางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้เศรษฐีวินสันนะคะ เราก็ขอให้ท่านมาเข้าฝันบอกเลขเด็ด ท่านอาจจะมาเข้าฝันหรือไม่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เข้าฝัน แล้วก็ทำตามนี้ค่ะ ให้เราไปดูที่ต้นไม้ ไปดูที่ใบอ่อนที่สุดของต้นนะคะ ลองใช้สมาธิเพ่งจิตดูนะคะ ดูตามลายไม้ แล้วก็นำมาตีเป็นตัวเลขค่ะ ค่ะ ถ้าเราถูกหวยหรือได้โชคลาภนะคะ ก็อย่าลืมนำน้ำอาหารหวาน ผ้าสามสี มาผูกถวายแด่นางไม้ที่อยู่ในต้นเศรษฐีวินสันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่ให้โชคลาภเราค่ะ อาจจะมีโชคครั้งต่อๆไป อันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ บางบางท่านอาจจะอาจจะไม่ต้องขอเลยก็ได้ ท่านอาจจะให้เองเลยก็ได้ค่ะ อาจจะให้ที่ใบไม้หรือ หรือ ตามก้านของ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เพราะว่าตัวเรานะเคยเคยได้ที่ก้านของต้นเศรษฐีวินสัน ไม่ได้ขอเลยค่ะ ท่านให้เองเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่น จะต้นนี้ค่ะที่ว่าให้โชคลาภนะคะ แต่ต้นอื่นที่เลี้ยงมาเนี่ยก็ยังยังท่านยังไม่ให้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็น ไม่ใช่ต้นแม่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นลูกแล้ว ต้นแม่คือต้นใหญ่มากแล้วก็ได้ อันนั้นจะอันนั้นตายไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คือเลี้ยงไว้เยอะ นี่ อันนี้คือนำมาไว้ในบ้าน เพราะว่าต้นเศรษฐีวินสันเนี่ยถ้าตากแดดนะคะ ใบใบใบจะแห้งแล้วก็ โดนแดดไหม้ใบใบมันจะไม่จะไม่เขียวนะคะ เราเอาไว้ในที่ร่มหรือไว้ในชายคาบ้านเราก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เสริมสิริมงคล คือปลูกแล้วดีนะคะ ค่ะ ก็จากประสบการณ์นะคะ ต้นนี้ก็จริงจริงๆก็เป็นต้นลูกเหมือนกันค่ะ ที่ให้ที่ให้โชคเนี่ยนะคะ ตอนนั้นที่เป็นต้นแม่ น้องชายได้เอาไปทิ้งไว้หลังบ้าน แล้วก็เหี่ยวตายคือไม่ได้สนใจรดน้ำอะค่ะ ตอนนี้เราก็เลยเอามาไว้ในบ้าน แล้วก็ แตกหน่อออกมาเป็นต้นลูกอีกทีหนึ่ง พอแตกออกมายังไม่ไม่กี่ใบเองค่ะ ท่านก็ให้เป็นตัวเลขให้เป็นให้โชคเป็นตัวเลขเลยค่ะ คือมันมันเป็นเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบเชื่อเลยค่ะ เรื่องเรื่องแบบนี้คือว่าเรา ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะค่ะ จริงๆเลยนะคะ คือประสบการณ์ตรงๆกับตัวเองเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครอยากคิดที่จะเลี้ยงดูหรือปลูกต้นไม้อะไร ถ้าเราใส่ใจนะคะ คือสิ่งนั้นก็จะนำคุณนำประโยชน์มาให้เรานะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อจะมีจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่จะนำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ